You're listening to The Summary.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพูดคุยประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่ดูจะตึงๆขึ้นมาตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งผลกระทบมันดูจะไม่ได้อยู่แค่ที่ชายแดนแล้วนะคะ แต่มันกระจายไปในหลายวงการเลย
ครับ วันนี้เราเลยจะลองมาไล่เรียงข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ทั้งบทวิเคราะห์รายงานต่าง ๆ แล้วก็ความเห็นผู้เชี่ยวชาญ มาประติดประต่อภาพรวมกันว่า จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วมันส่งผลกระทบยังไง
อืมหืมก็คือเราจะมาดูกันตั้งแต่เรื่องแรงงานกัมพูชาในไทย ผลกระทบเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ ไปจนถึงภาพใหญ่ว่ากัมพูชาตอนนี้กำลังเจอกับอะไรอยู่บ้าง ทั้งแรงกดดันภายในภายนอกประมาณนั้นนะคะ
ครับผม งั้นเปิดประเด็นแรกกันเลย เรื่องแรงงานกัมพูชาในไทย คือมีข้อมูลออกมาว่าแรงงานกลับประเทศไปเยอะมาก ตัวเลขประมาณ 300,000 คน จากทั้งหมดราวๆ 500,000 กว่าที่ถูกกฎหมาย อันนี้น่าตกใจนะครับทำไมถึงกลับกันเยอะขนาดนั้นครับ
ค่ะ คือมันมีสองเรื่องหลักๆ เลย อย่างแรกเลยคือความกลัวในฝั่งไทยเองค่ะ มันมีข่าวเรื่องการใช้ความรุนแรง เกิดจากพวกวาทกรรมสร้างความเกลียดชังในออนไลน์ แล้วมันก็ลามออกมาจริง
อ๋อ ที่มีข่าวทำร้ายร่างกายกันที่จันทบุรี มีนบุรี อะไรพวกนั้น
ๆ ใช่ค่ะ ใช่ นั่นส่วนหนึ่ง แล้วอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันคือ มันมีข่าวลือจากฝั่งกัมพูชาเอง กดดันให้แรงงานรีบกลับบ้าน
ข่าวลือ ข่าวลือเรื่องอะไรครับ
ก็จะประมาณว่าถ้าไม่กลับเนี่ยครอบครัวที่นู่นจะเดือดร้อน อาจจะโดนกล่าวหาว่าเป็นกบฏบ้าง กลัวโดนยึดที่ดินทำกิน หรือแม้กระทั่งกลัวโดนถอนสัญชาติไปเลยก็มีค่ะ
โห ฟังดูน่ากลัวนะครับ ถึงจะไม่รู้ว่าจริงแค่ไหน แต่พอมีข่าวลือแบบนี้ออกมาในสถานการณ์แบบเนี้ย คนก็คงต้องเลือกกลับก่อน
ใช่ค่ะ มันสร้างความไม่มั่นคงทางจิตใจสูงมาก แล้วพอมีคนเริ่มกลับ มันก็ยิ่งกระตุ้นให้คนที่เหลือรู้สึกไม่ปลอดภัย ต้องรีบกลับตามไปด้วย
แล้วกลไกช่วยเหลือหรือคุ้มครองแรงงานในไทยล่ะครับ พอจะช่วยบรรเทาความกลัวตรงนี้ได้บ้างไหม หรือว่ามันมีข้อจำกัดอะไรอยู่
ผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณอดิศรเกิดหนูคนท่านก็ชี้ว่ากลไกบ้านเรามันอาจจะยังเน้นไปที่มุมความมั่นคงเป็นหลักนะคะ คือมองในภาพใหญ่ความมั่นคงของรัฐ มากกว่าจะลงลึกเรื่องการคุ้มครองสิทธิแรงงานจริงๆ
ครับ
แล้วตัวแรงงานเองเขาก็อาจจะไม่ค่อยไว้ใจเจ้าหน้าที่อยู่เป็นทุนเดิม ยิ่งถ้าเป็นกลุ่มที่เอกสารไม่ครบ หรือกลุ่มเปราะบางอื่นๆเนี่ยแทบจะเข้าไม่ถึงความช่วยเหลือเลยค่ะ กลายเป็นกลุ่มที่ลำบากที่สุด
เข้าใจเลยครับ พอแรงงานหายไปเยอะขนาดนี้ผลกระทบมันก็ตีกลับมาที่ฝั่งไทยแน่นอนใช่ไหมครับ โดยเฉพาะภาคธุรกิจ
แน่นอนค่ะ นายจ้างไทยนี่เดือดร้อนกันเยอะเลย โดยเฉพาะธุรกิจที่ต้องพึ่งแรงงานกัมพูชามากๆ อย่างภาคเกษตรนี่ชัดเลยค่ะ สวนลำไย ไร่อ้อยกำลังต้องการคนเก็บเกี่ยวเลย หรือภาคก่อสร้าง
ก่อสร้างนี่กระทบเยอะไหมครับ
ค่ะ โดยเฉพาะผู้รับเหมารายย่อยๆ ที่อาจจะพึ่งแรงงานกลุ่มนี้เป็นหลัก เพราะขาดคนงานไปโปรเจกต์ก็อาจจะหยุดชะงักไปเลย มันสะท้อนว่าเศรษฐกิจเราพึ่งพากันสูงมากจริง ๆ
ครับ แล้วในมุมกลับกันล่ะครับ เศรษฐกิจกัมพูชาเองเป็นยังไงบ้าง จากสถานการณ์นี้แล้วก็อาจจะมีปัจจัยอื่น ๆ ด้วย
ก็หนักไม่แพ้กันนะคะ คือตอนนี้กัมพูชาเองก็เจอปัญหาหลายด้านอยู่แล้ว อย่างเรื่องอุตสาหกรรมหลักพวกการเมนต์เสื้อผ้ารองเท้า ก็มีแนวโน้มว่าคำสั่งซื้อจากตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอาจจะลดลง แล้วก็มีประเด็นเรื่องภาษีอีก
ที่อาจจะโดนตัดสิทธิพิเศษทางภาษี
ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งถ้าโดนจริง ๆ เนี่ย โรงงานอาจจะต้องปิดตัวเป็นร้อยๆ แห่งเลยนะคะ กระทบคนเป็นล้านเลย แล้วยังมีเรื่องนักลงทุนจีนที่บางส่วนเริ่มถอนตัวออกไปอีก พอมาเจอเรื่องชายแดน การที่ไทยปิดด่านชั่วคราว มันก็ยิ่งซ้ำเติมของจำเป็นบางอย่างขาดตลาดราคาแพงขึ้น โดยเฉพาะน้ำมันค่ะ
โห ฟังดูเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนและเปราะบางมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเรามองภาพให้ใหญ่ขึ้นอีกนิด เรื่องทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกับความท้าทายเชิงโครงสร้าง หรือว่าแรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์ที่กัมพูชากำลังเจออยู่ยังไงบ้างครับ
เชื่อมโดยตรงเลยค่ะ คือถ้าเราดูข้อมูลพื้นฐานอย่างพวกดัชนีการพัฒนามนุษย์หรือ HDI เนี่ย กัมพูชาและกลุ่มประเทศ CLMV โดยรวมก็ยังถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลกอยู่แล้วนะคะ แม้ว่าการลงทุนจากต่างประเทศ หรือการใช้จ่ายด้านการศึกษาสุขภาพจะช่วยได้ แต่ก็ยังมีประเด็นอื่น ๆ อีก
ครับ
อย่างงานวิจัยชิ้นหนึ่งก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจว่า ในช่วงเวลาหนึ่งการรับรู้เรื่องคอร์รัปชันที่ลดลงหรือคือโปร่งใสขึ้นเนี่ย กลับดูเหมือนจะส่งผลลบต่อ HDI ซึ่งมันก็ซับซ้อนอาจจะต้องดูปัจจัยอื่นประกอบเยอะมากค่ะ
นอกจากเรื่องภายในแล้ว แรงกดดันจากภายนอก โดยเฉพาะจากสหรัฐก็ดูจะเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ นอกจากเรื่องการค้าภาษีแล้ว ตอนนี้มีสัญญาณว่าสหรัฐอาจจะพิจารณาใช้มาตรการที่แรงขึ้นไปอีก คืออาจจะถึงขั้นระงับวีซ่าให้กับพลเมืองกัมพูชาทั้งหมดเลย
ระงับวีซ่าทำไมถึงขั้นนั้นล่ะครับ
คือสหรัฐเขาให้เหตุผลหลายอย่างนะคะ อย่างเช่น กล่าวหาว่ากัมพูชาไม่ค่อยร่วมมือในการรับตัวคนที่ลักลอบเข้าเมืองกลับประเทศ หรือเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยของหนังสือเดินทาง แล้วก็มีความกังวลเรื่องความเสี่ยงด้านก่อการร้ายด้วยค่ะ
ถ้าถึงขั้นระงับวีซ่าจริงนี่ ผลกระทบมันจะมหาศาลเลยสิครับ
กระทบหนักแน่นอนค่ะ ทั้งเรื่องเสรีภาพการเดินทางของคนทั่วไปเลย กระทบเศรษฐกิจแน่ ๆ ทั้งการลงทุนท่องเที่ยวเงินที่ส่งกลับจากแรงงานต่างประเทศ แล้วก็แน่นอนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็จะยิ่งตึงเครียดเข้าไปใหญ่ เสี่ยงที่จะถูกโดดเดี่ยวในเวทีโลก แล้วบทบาทในอาเซียนเองก็อาจจะลดลงด้วย
ฟังดูแล้วรัฐบาลชุดใหม่ของคุณฮุนมาเนตนี่ เจองานหนักเลยนะครับ แรงกดดันมาพร้อมกันหลายด้าน ทั้งสหรัฐ จีนแล้วก็ล่าสุดกับไทยเราเองด้วย ท่าทีในการรับมือครั้งนี้คงสำคัญมากๆ
ถูกต้องเลยค่ะ คือความขัดแย้งที่ชายแดนเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง แต่มันเผยให้เราเห็นปัญหาที่มันใหญ่กว่านั้น ทั้งเรื่องโครงสร้างภายในประเทศ ความเปราะบางทางเศรษฐกิจ สังคม แล้วก็สถานะทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ดูจะสั่นคลอน ซึ่งทั้งหมดนี้มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่มาถึงไทยแล้วก็ทั้งภูมิภาคเลย
ทั้งหมดนี้ก็น่าคิดนะครับว่า ท่ามกลางความขัดแย้งระดับรัฐต่อรัฐ แล้วก็แรงกดดันจากมหาอำนาจแบบนี้ เราในฐานะคนทั่วไปหรือในฐานะประเทศเพื่อนบ้านควรจะมอง หรือปฏิบัติต่อประชาชนคนธรรมดา กับรัฐบาลของเขาแยกออกจากกันยังไงดี
นั่นเป็นคำถามสำคัญทิ้งท้ายที่ดีมากเลยค่ะ แล้วมาตรการกดดันต่างๆ จากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษี วีซ่า หรือการปิดพรมแดนเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่จริง ๆ ของชาวกัมพูชาทั่วไป ต่อโอกาสในการพัฒนา ต่อสิทธิมนุษยชนของเขาในระยะยาวแค่ไหนอย่างไร อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่เราคงต้องติดตาม แล้วก็ขบคิดกันต่อไปในฐานะเพื่อนบ้านและส่วนหนึ่งของประชาคมโลกจริง ๆ ค่ะ